นี่คือการค้นพบที่น่ากลัวที่สุดที่ใต้ฐานพีระมิดแห่งกีซ่าที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังขนลุกครับ เราอาจจะเข้าใจมาโดยตลอดนะครับว่าพีระมิดนั้นมีหน้าที่เป็นเสมือนกับสุสานของฟาโรห์หรือเป็นที่เก็บมัมมี่แล้วก็ทรัพย์สินสมบัติต่างๆของฟาโรห์เมื่อท่านเนี่ยดับสูญไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้รับการเปิดเผยจากทีมวิจัยพีระมิดแห่งกีซ่าในวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาลครับ เมื่อทีมวิจัยนะครับเขาได้ใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Synthetic Aperture Radar หรือที่เรียกย่อๆว่า SAR ซึ่งเป็นการถ่ายภาพเรดาร์จากระยะไกล เขาประมวลผลจากการส่งคลื่นเรดาร์จากดาวเทียมนะฮะไปที่พื้นผิวของวัตถุจากระยะไกล แล้วก็สะท้อนกลับมาครับผ่านกระบวนการประมวลผล กลายเป็นภาพที่มีความละเอียดสูงครับ ซึ่งเขาใช้วิธีนี้เนี่ยกับ Pyramid of Khafre หนึ่งในกลุ่มพีระมิดของกีซ่า เขาพบว่าภายในคาเฟ่นะครับมีโครงสร้างบางอย่างถึง 5 แห่ง ตั้งอยู่ที่ด้านในครับเหนือจาก Belzoni Chamber ทั้งหมดเนี่ยถูกเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินที่เป็นรูปทรงคล้ายกับเรขาคณิต และที่โคตรจะน่ากลัวที่สุดเลยเนี่ยหลังจากที่นำภาพนี้นะครับไปทำการจำลองเป็นภาพแบบ 3 มิติ พวกเขาพบว่าที่ด้านล่างของฐานพีระมิดนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่ามันถูกสร้างขึ้นเหนือพื้นดินใช่ไหมครับ มันมีท่อหรือว่าเสากลวงขนาดใหญ่ถึง 8 แท่งที่ถูกพันรอบๆเป็นเกลียวครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นบันไดทางเดิน หรือว่าใช้เพื่ออะไรบางอย่าง ตั้งแต่ด้านบนเลยครับ พันลงไปถึงด้านล่าง ความยาวทั้งหมดนะครับตั้งแต่ฐานพีระมิดเนี่ยลึกลงไปถึง 2 กิโลเมตรครับหุยเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะว่าที่ด้านล่างสุดเนี่ยยังมีห้องโถงถึง 2 ห้อง ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 260 ฟุตทำให้เกิดคำถามตามมาสนั่นโลกโซเชียลเลยครับว่าสิ่งก่อสร้างนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วก็ใครเป็นผู้ที่สร้างมันขึ้นมาครับ นึกย้อนกลับไปนะครับว่าเมื่อสมัยหลายพันปีก่อนเนี่ยมนุษย์จะสามารถสร้างสิ่งแบบนี้ได้เลยเหรอทำให้หลายคนเริ่มคิดแล้วครับว่าพีระมิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของมนุษย์อย่างที่เราเข้าใจ และหลายๆคนนะครับก็เริ่มมีทฤษฎีครับว่าที่ด้านล่างสุดนะครับลึกลงไปใต้บริเวณพื้นราบของกีซ่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ห้องโถง2ห้องนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีเมืองทั้งเมืองอยู่ด้านล่างเลยก็เป็นได้ครับอันนี้เนี่ยมันทำให้เราสงสัยนะครับว่าไอ้ท่อที่ถูกสร้างลึกลงไป 2 กิโลเมตรเนี่ยมันอาจจะเป็นท่อที่รับส่งพลังงานบางอย่างหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเขาใช้เทคโนโลยี SAR หรือว่า SAR นี่นะครับในการสำรวจพีระมิดอื่นๆ หรือว่าสิ่งก่อสร้างโบราณอื่นๆรอบโลกเนี่ยเขาจะเจออะไรแบบนี้หรือเปล่าครับคำตอบของเรื่องนี้นะครับทำให้เราเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่า เรารู้เรื่องต่างๆของโลกเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างครับ ทุกคนคิดว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ด้านล่างกันแน่ครับคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวนิกจะเข้าไปอ่าน